สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับช่องนะปุ๊บฟิวเจอร์ วันนี้เราจะมาเล่นเกม The Battle Cat นะครับ เดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยนะครับ โอเค เพื่อนๆก็ไปฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับ โอเค เมื่อกี้ผมเห็นมัน คือมันมีอันนี้ด้วยอะครับ มันมีด่านตรงนี้ใหม่ แต่ก็ไม่แน่ใจว่ามัน มันผ่านไปยังนะ คือแบบเคยรีวิวไปแล้ว อันนี้ เรากดได้ เอ๊ะ ตรงนี้ดูแบบน่าสนใจอะ เฮ้ย เดี๋ยวนะ อ๋อ มันเป็นกำแพงไปเรื่อยๆใช่ไหม มันแบบสูงขึ้นสูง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 ไป เฮ้ย อยู่ตรงไหนเนี่ย เฮ้ย เอ้า เฮ้ย ราคามันเพิ่มขึ้นนะ ทุกคนครับ ราคามันเพิ่มขึ้นอะ ราคาเจ้าตัวแมว มามา คลิกรัวๆ เอ้ย โอ้โห หมาสามตัว หมาสามตัวกับแมวหนึ่งตัว โอ้โห หมาหลายตัว ไม่เป็นไร แมวเราเลเวลเยอะกว่า อีกฝั่งหนึ่งมีเงินมากได้ไงเนี่ย เบ็ดเยอะมากๆ เออ งับไป งับไป โอ้ย อยากให้มีคนตายนะ ตัว ตายไปแล้วหนึ่ง มา ตัวสำรอง สำรอง เฮ้ย ทำไมแกเก่งจังอะ เลเวลเท่าไหร่เนี่ย เลเวลล้านเหรอ เฮ้ย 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 มัน มันเริ่มหายไปแล้วนะ เริ่มหายไปแล้ว เย้ หายไปหมดแล้ว ก็เรามาอัปเกรดเงิน ตัวหนึ่ง ตรงนี้มีอะไรบ้าง เอ๊ะ อันนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อ คือเรา โอ้ คือเราไม่ต้องแบบเลื่อนไปเลื่อนมา เรากดแบบนี้ได้เลย โอเค เพิ่งฉลาด อืม เฮ้ย โอ้ งูกี่ตัวนี่ครับพี่ เดี๋ยวๆนะครับ งูกี่ตัวครับ ขอไปอัปเกรดก่อนได้ไหม คือถ้าตายรอบนึงนี่ เดี๋ยวนะ เออ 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 อันนี้มา เฮ้ย แบบนี้มันมาเป็นแบบเป็นร้อยอะ มาเป็นร้อยอะ เฮ้ย มีคนด้วย มีตัวคน ตัวคน โอ้ ตัวคนกากมาก ทำไมรู้สึกมันเหมือนตัวคนมันดูกากจัง เออ งับ งับ มันจะตายแล้วนะเนี่ย โอ้นั่น ตายจนได้ เฮ้ย ใช้ปากกระป๋องแมวในการเริ่มใหม่ ตัวนี้มา ตัวนี้ ตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้ มา ทุบไป ทุบ ทุบ ทุบไป ทุบเลย เออ ตายแล้วหนึ่ง ตายแล้วหนึ่ง เริ่มมามันดีจริงๆนะเนี่ย คือมันฟรีอ่ะ อือ อือ ทุบไป ทุบไป โห level max ก็ถึงว่าทำไมมัน มันขึ้นเร็ว คือมัน max อะครับทุกคน จริงๆนะ คือมัน max อะเดี๋ยวโชว์ให้ดู นี่ไง มัน max มัน max แล้วอะเลเวลแปด เลเวลแปดคือ max เฮ้ย ตีไปเร็ว นินจา มา นินจาไป ส่งแมวขวาน แล้วก็แมวธรรมดา เออ ทุบไป ทุบเลย ทุบ ไม่มีบอสอีกแล้ว อืม ไม่มีบอสก็แบบนี้นี่แหละ ง่ายๆ อือทุบ อืม ขายยามปิดฉาก ปิดอัพ ลืมบอกไปว่า คือผมเล่นมาแล้วรอบนึงนะ แล้วก็ผมเปิดล็อกกาชาแมว นี่ไง กาชาแมว คือมันมี มี มีแบบตู้ธรรมดา แล้วก็ตู้แบบ rare นะ ก็จะมี uber rare uber rare ก็คือเก่งที่สุดนะครับ เก่งที่สุดในเกมนี้ แล้วก็มีหลายตัวเหมือนกัน คือตัวที่ ตัวที่แบบบางตู้เนี่ยมันก็จะมีตัว เขาเรียกว่าอะไรนะ ตัวที่แบบมันแบบหายาก ยากสุดเลย ยากที่สุดเลย มีมังกรด้วย โห อันนี้ก็จะเป็นตัว super rare แล้วก็ rare คือผมเปิดไปแล้วทีนึง แต่ว่าไม่ได้โชว์ให้ดูนะ อ่ะ เดี๋ยวนะ ขอไปอัปเกรดก่อน มีอยู่ประมาณโห โห มี เดี๋ยวนะ มีเท่าไหร่เนี่ย เอิมเราอัพ อัพ เดี๋ยว อัพ <laughs> อัปเกรดอะไรก่อนดีอะ เอิม เออ เดี๋ยวนะ อันนี้ อัปเกรดอะไรดีอะ เอิม นี่ไหม จะไปอัปเกรดแมวดี ให้เป็นเลเวลห้า อืม เอาตัวนี้ไปกัน ปั๊บ ปั๊บ อัปเกรดให้หมด เลเวลห้า นี่ เอ๊ะ สวัสดีค่ะ เปิดตู้ได้ด้วย เดี๋ยวนะ ขอลองอีกตู้หนึ่ง ไม่ใช่ดิ อีกที่หนึ่ง สวัสดีค่ะ โอเค เมื่อกี้เราสู้เสร็จแล้วต่อไป อะ speed up คือนี้เหรอ คืออะไรอะ speed up เตงเตงเตวเตรด อันนี้ speed up แล้วเราปิดเปิดได้ มันคือ มันคืออะไรอ่ะ อ๋อ วิ่งเร็ว อ๋อ คือจะวิ่งเร็ว มีตัวอะไรเพื่อนพ่นน้ำด้วย งับไป เราสามารถปิดมันก็จะเดินช้า ถ้าอยากให้เร็วๆก็นี่ นี่ไปเลย นี่ ไปไปไป ไปอัปเกรดไป เอองับงับไป งับไป งับไปเรื่อยๆ อ่ะ ตัวสูงมา ผม มันเร็วเหมือนกันนะได้หยุดก่อน หยุด speed ก่อนได้ไหม หยุด speed ก่อน อ่ะ งับไป ยังไม่ถึงบ้านเลย เออ ถึงแล้ว ถึงแล้ว เจ้าแมวตัวสูง อ๋อ นี่ไง ใกล้ถึงแล้ว ให้เจ้าแมวตัวสูงมาถึงก่อน มาถึงแล้วก็ค่อยปรับเป็นโหมดธรรมดาก่อนนะครับ อ่ะ ตัวสูงมา ตัวสูงมา นี่ ตัวสูงอีกตัวหนึ่งมา บอสน่าจะมาบางช่วงแหละ คือบอสมันมาช่วงเดียว เออ เมื่อกี้พูดผิดหรือเปล่าเนี่ย บอสจะมาหนึ่งช่วง ไม่ใช่ดิมาหนึ่งครั้ง นอกนั้นไม่มีเลย เออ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  เฮ้ยเดี๋ยวนะทำไมคนหลายตัวจัง โอ้ ไม่ นินจาแมวไป นินจาแมว เออ เออ ไปไปไป ไป งับไป เจ้าพี่ตัวสูง ทำไมมันตายหมดเลยเมื่อกี้ งงอ่ะ นี่งับไปงับ งับ speed up ด้วย โอ้ โอ้ โอ้โห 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 ไม่ได้แล้วแหละ ไม่ ไม่ได้แล้ว ผมต้องให้มันมาอยู่ใน ข้างในเส้นนี้ มันจะตายหมด เออ เออ เหมือนจะ เหมือนจะสู้ได้ เหมือนจะสู้ได้ อ๋อสองตัว ในตัวนี้มาตัวนึง ผมได้ใช้ตัวนี้เลยนะ เฮ้ย สู้ได้อะสู้ได้ เย้ สู้ได้ ยอด สุดยอดเลยแมวทุกตัว โอ้ สี่ เอ๊ะ อะไร เฮ้ย แมวตัวใหม่ ตัวอะไรอ่ะ ฮะ ฮะ ซูโม่แคท มันมันอ่านว่าซูโม่ใช่ไหม เฮ้ย อันนี้คือตัวอะไรอ่ะ อัพ อัพไปก่อน เฮ้ยแต่ว่า max แล้วอ่ะ มันคืออะไรอ่ะ เดี๋ยวค่อยมาแบบ มากันใหม่ เดี๋ยวนะ เฮ้ มีแมวใหม่มาด้วย สรุปเกมนี้จะเป็นเกมแมวหรือเกมเกมวัว เดี๋ยวขอไปจัดก่อน นะ อีกอีก แล้วก็ เจ้าวัวห้าร้อยเลยเหรอ เฮ้ยทำไมมันเยอะจัง อันนี้ โอเคความจริงเราวางตรงไหนก็ได้นะ คือเราสามารถ เดี๋ยวเอาออกออกสิ เราสามารถวางแบบนี้ได้ สลับกัน สลับกันได้ด้วย โอเค เดี๋ยวเอาไว้กลับไว้ที่เดิมก่อน มา โอเค เดี๋ยวคลิปนี้ก็พอแค่นี้นะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายนะครับ